ลางคนน่ะลังเลใจเด้อค่ะ ว่าเลี้ยงอันนี้สิขายได้บ่เฮาต้องมองตลาดกันการตลาดของเฮานะคะนำชาวบ้านก่อนเพราะว่าเลี้ยงกุ้งฝอยเลี้ยงปลาซิวเลี้ยงหอยขมจังซี้ค่ะ มันสามารถจับต้องได้ยี่สิบ สามสิบเพิ่นก็ซื้อได้บ่ต้องร้อยสองร้อยนะคะถ้าคิดแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ อันนี้ประมาณสองไร่กว่า
บัดนี้แห้งพ้นหูจากว่าที่กล
เลี้ยงปลาซิวกับเลี้ยงกุ้ง
พ้นแห้งหัว
แม่นค่ะเพิ่นนั่งหัวเราะ
ไปได้พันธุ์มาจากไสปลาซิว
ไอ้พันธุ์นี่พ่อเอามาค่ะพ่อเอามาไอ้สองคู่ไข่ผำเขาก็กินดีคือกันค่ะปลาซิว
ปะพาไปเบิ่งบ่อกุ้งฝอยเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งฝอยนะคะกุ้งฝอยที่เฮาเลี้ยงไอ้อาหารของเฮากล้วยในบ่อนี่เฮาจะบ่ให้แบบอาหารสำเร็จค่ะเฮาจะให้พวกไข่ผำพวกห้ำอ่อนนี่แหละเพราะว่าบ่อนี่ก็จะมีปลาซิวน้ำให้มันกินน้ำกันนึงสิแหมค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ปุ๋ยคอกเขาพร้อมปุ๋ยคอกลงตามขอบบ่อนะคะ
กลหน้านี่ลงทุนหลายปานใดครับ
ไอ้หกบ่อนี่สองหมื่นค่ะ
ระยะเวลาจากกลบอจนฮอดมื้อนี้จักปีครับ
สี่ปีค่ะ
สี่ปี
แม่น
กำไรก็สิ
ประมาณ
คือบ่
เจ็ดแปดแสนค่ะ
กำไรเฉพาะกำไร
แมนค่ะ
ปาดเอาขึ้นได้ตัวนี้
แมนค่ะ
วันนี้ไทยบ้านว่าอย่างไรครับไทยบ้านตบมือ
ไทบ้านบ่ปากไทบ้านบ่รู้
<laughs> ไทยบ้านบ่รู้นะ
แมนค่ะ
แต่ว่าโตเฮาเฮาหูเนาะ
แมนค่ะ
นี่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 เจ้าของเพิ่นนี่นี่เดี๋ยวเอาใบกล้วยออกก่อนนี่เอาดิครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องต่ายค่ะวันนี้พามาสวนนะคะวันนี้พิกัดของเฮาอยู่บ้านประดูค่ะหม่องนี้เป็นบ้านประดูเนาะตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ
น้องใต้ครับพื้นที่มองนี่หลายวันใดครับ
อันนี้ประมาณสองไร่กว่าค่ะ
สองไร่
แมน
หน้าเลาะบ้านเฮ็ดหน้าเขางามพร้อม
แมนค่ะเขางามมาคัก
กลเทแรกไทยบ้านว่ายังไงครับ
โอ้ยเป็นเป็นบ้าผีบ้าเนาะ
พ้นหัวขวนเลย
แมนค่ะหวนหัวขวัญ
บัดนี้แห้งพ้นหูจากว่าที่กล
เลี้ยงปลาซิวกับเลี้ยงกุ้ง
พ้นแห้งหัว
แมนค่ะเพิ่นนั่งหัวเราะ
มาเมื่อนี้สิขอความหูจากน้องใต้เด้
ได้ค่ะ
เริ่มจากเอาหลักฐานมาเบิ่งก่อนเอาใส่ว่าเลี้ยงปลาซิวเอา
โอเคค่ะอันนี้จะเป็นอาหารของเขานะคะอันนี้ไข่ผำเขาก็กินดีคือกันค่ะปลาซิวก็สิ
ไข่ผำ
แมนค่ะไข่ผำแกงกินเนี่ยแหละค่ะคนก็กินได้ปลาซิวก็กินได้ค่ะ
ยาวาอยู่นี่ไข่ผำกับเลี้ยงเด้
แมนค่ะไข่ผำก็เลี้ยงคือกัน
โอ้ยอีพี่ต่อไปสิขอทายไข่ผำนะครับ
โอเคได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เอาปลาซิวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ
โอเคค่ะ จ้านี่เขาก็ว่านให้เลยนะคะว่านแล้วเขาก็มากินเองอันนี้จะมีทั้งไข่ผำเขาใส่ทั้งไข่ผำทั้งห้ำอ่อนนะคะคนเขากำลังมา
บ่ายโมงสี่สิบสี่นาทีเนี่ยขณะนี้เวลาไทยถ้ำแต่ว่ามันแมนย่ำให้อาหารเขาบ่ครับ
จ้า บัวค่ะหนูจะให้เป็นช่วงยามมื้อแลงค่ะจะพาลูกๆออกมาให้อาหาร
อ๋อย่ำแรกจะให้แต่ว่ามื้อนี้ไอ้ต้นมากเลยเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แมนค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเขากำลังมา
แต่ว่าเขาสีมาบ่
มาค่ะวันนี้ค่ะหยาบๆอยู่พุ่น
แต่ว่าขันบ่มาเสียเชิงเลยเนาะ
แมนค่ะ
อันนี้รายการต่อไปแม่นหยังเกาะน้องหน่อยทายเบิ่ง
อันนี้ค่ะอันนี้เป็นห้ำอ่อนค่ะห้ำอ่อนเขาใส่คู่กับใบไข่ผำค่ะ
ห้ามอ่อน อ๋อห้ามอ่อนเอาห้ามอ่อนบานคือกัน
จ้า แล้วเขากำลังมา
เอาในระหว่างที่วานอันน้องต่ายครับ
ค่ะ
ข้อมูลบอให้พี่น้องเขาแน่ครับบอกวางยาวเลยครับ
อันนี้ของไต้นี่มันบ่กำหนดขนาดค่ะ มันอยู่กับพื้นที่นาค่ะ ที่ที่ว่าขุดตอนนั้น
อืม แต่ว่าตัวที่เห็นนี่ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ประมาณยี่สิบห้าเนี่ยแหละค่ะยี่สิบห้า
ครับ ยี่สิบห้าคูณประมาณสิบแหล้วเนาะ
ห้า แม่นค่ะแม่นอยู่ประมาณ
ทางเลิกเลยครับ
เลิกเมตรห้าสิบค่ะ
เมตรห้าสิบ
แม่นค่ะ
แต่ว่าน้องต่ายใส่น้ำหลายปานไหนครับเลิกปานไหนครับ
ของไต้นี่ อันนี้ประมาณเกือบเมตรหนึ่งละค่ะอันนี้ แต่ว่าส่วนมากไอ้เวลาที่หน้าฝนเนาะ มันก็คือเต็มบ่อพุ่นล่ะค่ะ
ครับ อ๋อ
แม่น
เต็มกะกะสร้างเขา
แม่นค่ะบ่เป็นหยัง
เขาสีบ่อนนี้ไปเที่ยวบ่
บ่ค่ะบ่หนี
<laughs> บ่นี้
แม่นค่ะ ปกติอั่นคนว่าไอ้ปลาซิวนี่ไปนำน้ำเนาะแต่ว่าอันนี้มันบ่ไปค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราให้อาหารมันจั่งซี้แหม
อืม
มันมากินพวกไข่ผำกินพวกห้ำอ่อนจั่งซี้ค่ะ นี่กำลังมา
อีก อีกจักรอบแน่น้องต่ายลังหาพี่น้องเขามาใหม่แหมอันปลาซิวที่เลี้ยงพันธุ์หยังเกาะ
อันนี้ปลาซิวอ้าวค่ะ
ปลาซิวอ้าว
แม่นหรือบางพื้นที่เขาเรียกปลาซิวควายจั่งซี้แหมค่ะ
โอ้ปลาซิวควาย
แม่นค่ะ
ตัวใหญ่ๆ
แม่นค่ะ ตัวใหญ่เลย
ไข่เต็มท้อง
แม่นค่ะ
อันน้องต่ายมักเอาไปเฮ็ดหยังกินครับถามคนเลี้ยงก่อน
ของแต่นี่เอาไปหมก <laughs> แม่นค่ะ
หมกแม่นบ่ ก้อยก็ได้เด้เนาะ
ก้อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าหมกมันหอมเนาะ
มันหอม
แม่น
ใบตองเนาะหมกใบตองโอ้ยหอมคักบัดนี้เริ่มเทื่อแรกเลยเอาเทื่อแรกเลยน้องต่ายนี่
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปได้พันธุ์มาจากไสปลาซิว
ไอ้พันธุ์นี่พ่อเอามาค่ะพ่อเอามาไอ้สองคู่
เอามาจากไสก่อน
เอามานี่แหละค่ะอยู่นำบ่อไอ้ชาวบ้านเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว
โอ
มันได้มาแค่สองคู่ส่ำนั้นแหมค่ะ
้ สองคู
แม่นค่ะ
แล้วก็มาเฮ็ดเป็นฟาร์มเป็นหยัง
แม่นค่ะ จับขยายเอา
อลังการแบบนี้
แม่นค่ะ
ปาดมาผสมพันธุ์กันรถบันไดเขายังมีลูกครับ
ของแต่นั่นที่ว่าเลี้ยงไว้ในไอ้ทดสอบเลี้ยงเนาะค่ะสามเดือนค่ะ
สามเดือน
แม่นได้ลูกเป็นฝูงเลย
ฝูงบางอย่างใหญ่เลยบ่
แม่นค่ะ แม่น
ได้ได้นับบ่ลูกเขาหลายปานใด
ปะ ได้ประมาณสี่ห้าสิบโตค่ะห้าสิบหกสิบโตได้
เฮ็ดจังไดครับมกเลย
บ่ค่ะ เอามาปล่อยเลย <laughs> แม่นค่ะ
เอามาไปมาปล่อย เต็มนี่เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นปลาซิวทั้งหมดเลยค่ะ ในบ่อนี้
บ่นี่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มีประชากรหลายปานใดครับ
ประมาณเนาะประมาณสามพันโตได้ค่ะ
สามพันตัว
แม่น
บัดนี้ย่ำขายได้ขายอย่างไรครับ
อันนี้ขายก้อยก็ขายค่ะ ขายพ่อแม่พันธุ์ก็ขายคือกัน ส่วนมากเขาสิขายก้อยแล้วนำชาวบ้านจั่งซี้แหมค่ะ
เขาขายราคาถูกๆให้ไทบ้านกินก็ได้
แม่นค่ะยี่สิบสามสิบบาทก็ขายค่ะ
ยี่สิบสามสิบก็ได้
แม่นค่ะ
ยี่สิบบาทนี่หลายปานใดครับ
ได้ก็ได้หลายเติบไปอิ่มพู้นล่ะค่ะ
ได้อิ่มมกได้
แม่นแม่นค่ะหมก
เอาบัดนี้พาอ้ายไปเบิ่งกุ้งบ่
แม่นค่ะมีกุ้งฝอย
กุ้งฝอยปะพาไปเบิ่งบ่อกุ้งฝอยเนี่ย
เออ อันนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งฝอยเด้อค่ะ กุ้งฝอยที่เราเลี้ยง ไอ้อาหารของเรากล้วยในบ่อนี่เราจะบ่ให้แบบอาหารสำเร็จค่ะเราจะให้พวกไข่ผำพวกห้ำอ่อนนี่ล่ะเพราะว่าบ่อนี้ก็จะมีปลาซิวนำให้มันกินนำกันจั่งซี้แหมค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ปุ๋ยคอกเขาพร้อม ปุ๋ยคอกลงตามขอบบ่อเนี่ยค่ะ
มีการให้ปุ๋ยคอก
แม่นค่ะ
สำหรับสำหรับกุ้งฝอย
แม่นค่ะแม่น
ปลาซิววังหนึ่งมีต้องมีบ่ครับ
ไอ้ปลาซิววังหนึ่งอะบ่ให้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาสิบ่มักเขาสิบ่มักใส่ดินจั่งซี้แหมค่ะ
ปุ๋ยคอก อ๋อ
แต่ว่าพวกกุ้งฝอยนี่มักไปอยู่ไปอยู่ใส่ดินไปอยู่นำตมกินนำไอ้ขอบบ่อจั่งซี้แหมค่ะหนูก็เลยต้องให้จั่งซี้นะ
อ๋อ อันนี้สรุปแล้วคือเขามาไข่ผำกับห้ำ
แม่นแม่นค่ะ
เอาน้องตายลองเอิ้นเขามาเบิ่งครับ
นี่ค่ะเขาก็มา
บ่แม่นยามเขาสิมาบ่น้อนี่
มามาค่ะ แต่ว่าส่วนมากพวกหนูจะให้ยามมื้อแลงนะคะ
เขาว่ากุ้งเขาสิกินอาหารยามคืนแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ แม่น
แต่ว่ากลางเว้นก็มา
แม่นค่ะ
บ่อนี่ก็ประมาณสามสิบคูณสิบเนาะน้องตาย
แม่นค่ะ อันนี้
ทางเลิกนี่ซ้ำกันบ่ครับ
แม่นค่ะ อันเราขุดตามพื้นที่นาแหมค่ะเราบ่ได้ <laughs> ขุดตามไอ้ขนาดบ่อ อันนี้แต่กี้มันเป็นนาสองไร่ค่ะ เป็นสองงานแต่มันเป็นกว้าง
อืม
กว้างก็บ่เท่าใดดอกแต่มันยาวหลาย
ครับ
ได้ข้าวก็ประมาณสองไร่นี่ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบกระสอบอะค่ะสองไร่
โอ้แต่ว่าผู้ใดเป็นคนริเริ่มความคิดว่าอันนี้
ได้นี่แหละ
น้องตายเป็นบ่
ก็ แม่นค่ะคือว่าแบบมันเฮ็ดนามันก็บ่ได้ผลผลิตอยู่แล้วจั่งซี้นะพอหนูลงมาก็ใส่เลยขุดเลย
ขุดเลยพ่อกับแม่ว่าจังไหน
บ่ปากคือ
เอาโลดนี่ล่ะ
บ่ หนูถามก่อนว่าคลองไหนสิให้
<laughs> ข้องไหนสิให้แม่นบ่
สิให้แม่น
คันให้สิขุด
แม่นค่ะ ถามก่อนว่าคลองไหนสิให้
บัดนี้พ่อขุดไปไทบ้านก็ว่าพ่อแม่ก็บ่พร้อม
แม่นค่ะขุด พ่อแม่ก็บ่ทันได้ปาก <laughs> แต่ว่าอั่นขุดขุดแล้วก็ขุดจั่งซี้แหมพ่อแม่ก็บ่ปากจั่งซี้แหมค่ะ
ต้องระยะหนึ่งเขาจังสิมาแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่นเพราะมันบ่แม่นยามของเขาจั่งซี้แหม
อ๋อบัดท่านี้ยามเอากุ้งขึ้นขายนี่เฮ็ดจังไดครับ
เอาแนวดักค่ะ ดักเอา เราจะดักไอ้ใส่แนวดักเอาค่ะ ดักแนวดักกุ้งแล้วก็สิดักด้วยอาหารปลาดุกค่ะ เพราะว่าถ้าให้พวกดักพวกด้วยรำจั่งซี้มันก็ชินแล้วเนาะมันก็สิบ่เข้าจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อถ้าได้อาหารปลาดุกเขาก็สิมัก
แม่นค่ะ
อาหารกุ้งก็บ่ได้
แม่นค่ะ เพราะว่าเราก็ให้อยู่จั่งซี้
<laughs>
เราก็ให้เขาอยู่จั่งซี้น่ะค่ะ
กุ้งนี่ดักเอา
แม่นค่ะ
ทางปลาซิวอ้าวเด้
เป็นช้อนเอาค่ะ
อ๋อ
เป็นช้อนเอา
ก็ได้ขายซุมื้อ
แม่นค่ะ
มื้อนึงได้ประมาณจักบาทประมาณได้บ่
ประมาณสองสามร้อยค่ะ
สองสามร้อย
สองสามร้อยนี่บ่ขาดค่ะ
บ่ขาดสองสามร้อยโอ้เดือนนึงก็แปดเก้าพันสิได้อยู่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอาเงินไปไว้ไสครับ
เออเรื่องนำเด็กน้อย
<laughs>
เด็กน้อยกินเก่ง
มีลูกสองคนเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้จะเป็นไอ้สาหร่ายพุงชะโดเด้อค่ะที่เจมูแต่เลี้ยงไว้ อันนี้จะเป็นให้ให้กุ้งอาศัยไหมค่ะ กุ้งเขาสิมักกุ้งฝอยเขาสิมักค่ะนี่ เป็นอาหารทั้งกุ้งฝอยหอยขมทั้งหอยเชอรี่สีทองล่ะค่ะนี่
ใส่หอยขมเอาหลักฐานมาเบิ่งเบิ่งมีหลักฐานอยู่ตัวนี่พ่อได้ออมได้หยังกินอยู่เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
พ่อได้แบ่งปันพี่น้องบ่น้องตาย
แบ่งปันค่ะ ลางเทื่อเพิ่นก็มาซื้ออยู่บ่อเนี่ยล่ะค่ะ ออกมาอยู่สวน
ขายยังไงครับหอยขม
ขาย อันนี้ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็ขายตัวละบาทค่ะ ถ้าเป็นเอาไปแกงไปอ่อมก็ยี่สิบสามสิบนี่แหละค่ะ
ก็ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ เราบ่ได้เน้นว่าเราขายเฉพาะแม่พันธุ์จั่งซี้แหมค่ะ ยามชาวบ้านอยากได้ก็เอาให้เพิ่นนำจั่งซี้ค่ะแบ่งปัน
เฮาเน้นว่าสามารถไทบ้านจับต้องได้
แม่นค่ะ
เอาเอาไปประกอบอาหารได้เนาะ
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าอันสิมาขายแต่พอแม่พันธุ์อย่างเดียว
แม่นค่ะ
<laughs>
ไปเบิ่งอยู่ร่มก็ได้ค่ะ มันจั่งหลาย
ใช่
อยู่หั้นค่ะ อยู่ร่มนั่นน่ะ
หอยนะ
แม่นค่ะ
มา โอ้อยู่นั่นก็มีแม่นบ่
แม่นค่ะ นี่เชอรี่
อยู่น้ำกันเลยตัวนั้นอัน
แม่นค่ะเลี้ยงนำกันเลย
เชอรี่สีทองก็มีหอยขมก็มี
เนี่ยค่ะเชอรี่สีทองรุ่นนี้ของฟาร์มเฮามันจะหลายค่ะเพราะว่ามันไข่หลาย <laughs> ช่วงฝนตกว่าหั่น
เชอรี่สีทองขายยังไงครับนี่
อันนี้ของใต้ขายคู่ละยี่สิบบาทค่ะพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
อันนี้มันตัวน้อยค่ะว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะนี่
คันซ้ำนี่คันขายขายยาบาทครับนี่
ขายสองบาทค่ะ
สองบาท
แม่นค่ะ
กลหน้านี่ลงทุนหลายปานใดครับ
ไอ้หกป้อนี่สองหมื่นค่ะ
สองหมื่นเพิ่นเอานำ
ค่ะแม่น
บัดนี้ระยะเวลาจากกลบอจนฮอดมื้อนี้จักปีครับ
สี่ปีค่ะ
สี่ปี
แม่น
กำไรก็สิ
ประมาณ
คือบ่
เจ็ดแปดแสนค่ะ
กำไรเฉพาะกำไร
แม่นค่ะ
ปาดเอาขึ้นได้ตัวนี้
แม่นค่ะ
บัดนี้ไทบ้านว่าจังไดครับไทบ้านตบมือ
ไทบ้านบ่ปากไทบ้านบ่รู้ <laughs> แม่นค่ะ
<laughs> ไทบ้านบ่รู้นำแต่ว่าโตเฮาเฮาฮู้เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรเนาะครับเนาะกล้าคิดกล้าเฮ็ดกล้าทำ
ค่ะ แม่นค่ะคือที่คิดก็คือลงมือเฮ็ดเลยค่ะ
อยากฝากหยังถึงพี่น้องเฮาบ่ครับ
ไอ้ฝากถึงนะคะลางคนน่ะลังเลใจเด้อค่ะว่าเลี้ยงอันนี้สิขายได้บ่เราต้องมองตลาดการการตลาดของเรานะคะนำชาวบ้านก่อนเพราะว่าเลี้ยงกุ้งฝอยเลี้ยงปลาซิวเลี้ยงหอยขมจั่งซี้ค่ะมันสามารถจับต้องได้ยี่สิบสามสิบเพิ่นก็ซื้อได้บ่ต้องร้อยสองร้อยนะคะถ้าคิดแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ
โอ้มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องต่ายหลายที่พาอ้ายเบิ่งสู่ยางพาพี่น้องเบิ่งสู่ยางบัดนี้ท่านพี่น้องของเฮาอยากเข้ามาเล่นนำน้องต่ายได้บ่
จ้ะ ได้ค่ะมาได้เลยค่ะ
มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาขอความรู้กันเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะซั่นก็เอาเบอร์โทรมาตัวสิถามทาง
จ้ะได้ค่ะเบอร์โทรได้ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าศูนย์สามสองเก้าสี่ค่ะหรือจะเป็นช่องทางทาง Facebook นะคะจินตลากันธิกาฟาร์มทางไอ้ YouTube อ่ะกระต่ายน้อยลูกอีสานคืนถิ่นค่ะ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องต่ายนำ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนไปละครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี